น้ำหมักก็จะมีน้ำหมักปลา
ครับ
จุลินทรีย์น้ำหมักหน่อกล้วยน้ำหมักปลาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและเจ้าปวก
ครับ ครับ
นมไข่แล้วก็
ครับ
ยอดผักและผลไม้แล้วก็มาใส่ถัง สี่พัน ลิตรเห็นไหม
อ๋อถังที่เห็นสีไอ้
อ่าใหญ่ๆเนี่ย
สีใหญ่สีน้ำเงินนะอาจารย์
แล้วก็น้ำหมักเติมเข้าไปประมาณร้อยลิตร
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
ฮิวมิกเติมเข้าไปร้อยลิตร เออหลังจากนั้นเขาก็เอาบิวเวอเรียเมทาไลเซียมและบีที
ครับ
เติมเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็เอาไตโคโดมาเติมเข้าไป
เติมในถังนี้
เติมในถังนี่เพื่อจะฉีดไปในกองปุ๋ยนี่แหละอ่าเสร็จแล้วก็เอาบาซิลัสสามตัวบาซิลัสซีเรียสบาซิลัสทับซิลิสและบาซิลัสโอโวลพัสเติมเข้าไปก็ใส่ให้หมดละเด้อล่ะมันบ่มีหยังสิใส่และล่ะ
ครับผม
ในโลกนี่
เมดแล้วอาจารย์เมดแล้ว
เออจักผู้ใดเขามีหยังล่ะเชื้อโรคในโลกนี่มันมีแค่สามเชื้อ
สามเชื้ออย่างที่อาจารย์ย้ำเสมอ
เชื้อราเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
มันมีสี่เชื้อกี่อย่างเดียวก็บ่รู้อ่ะ
ครับ
เออเห็นป่ะตัวป้องกันโรคหลักๆก็คือตัวมันมีโรคสามโรคเนี่ย
สามโรคเอาย้ำอีกนิดนึงอาจารย์ย้ำ
สาม สามสามเชื้อก็คือแบคทีเรียสามตัวก็คืออ่าแบคทีเรียไอป้องกันเชื้อราป้องกันเชื้อไวรัสแล้วก็ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย
ย้ำ ครับ ครับ
ก็คือไอแบคทีเรียซีเรียสแบคทีเรียอะโพลพัสแล้วก็แบคทีเรียไอไอทับซิลิสเนี่ยสามตัวนี่
ครับ ครับ
มันก็เป็นเชื้อป้องกันโรค
อ๋อ สวัสดีครับประยุทธ์ประจวดครับมื้อนี้มาจวดอยู่ที่อำเภอท่าหลวงครับจังหวัดลพบุรี มาเบิ่งอาณาจักร สารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับพี่น้องเป็นวิสาหกิจชุมชนครับป๊าดพี่น้องสุดหูลูกตา กองมาหือมาวันภูเขานะครับผมเดี๋ยวผมตามหาอาจารย์ก่อนว่าอยู่ไสครับ แล้วก็เห็นถังนี่พี่น้อง สีน้ำเงินสีขาวอยู่ในป่าเนี่ยมันคือหยังนะเอา อาจารย์ครับ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออสวัสดีอ่าเกษตรกรผู้ผู้รักอินทรีย์ที่จะเพิ่มผลผลิตด้วยอินทรีย์วัตถุเนาะ
สวัสดีครับอาจารย์ ครับ ครับผม
ไอ้ที่
อาจารย์วันนี้ผมมาหาอาจารย์ถึงที่เลยนะอำเภอท่าหลวงจังหวัด ลพบุรีเดินทางจากพัทยามาเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์
อ่า ครับ ครับผมครับผม
มาตามหาแล้วก็มาไข ข้อสงสัยของพี่น้องว่ามันจริงไหมอาจารย์หมักจริงหรือเปล่านะครับไอ้ที่เรามองเห็นนี่คืออะไรเนี่ยอาจารย์
เออเออ อันนี้เป็นอินทรีย์วัตถุ
อินทรีย์วัตถุ
อ่าคือคือในการในการทำปุ๋ยเคมีอินทรีย์เคมีก็ไม่เชิงเนาะ
โอ้โห ครับ
มันเกิดค่าเคมีจากการที่เราหมักนานแล้วมันก็จะเกิดค่าเคมีขึ้นมาให้
ครับ
เออ อันนี้มูลไก่ไข่ไข่ขี้ล้วนๆ
อันนี้ทำไมมันเป็นสีนี้อาจารย์
เอ้าก็มันตั้งไว้จนให้มันเกิดการย่อยสลายเป็นส่วนหนึ่งก่อนจะเอาเข้าผสม
อันนี้คือมูลไก่ไข่
ครับก็คือเอามาปุ๊บเราก็เอาน้ำตาลเคลือบไว้
อ๋อ อันนี้คือมูลไก่ไข่อย่างเดียว
ครับไม่มีไม่มีแกบ
ไม่มีแกลบ
ก็คือไข่มันนั่งอยู่ในคอนโดนะ
ครับ
มันก็ขี่มามันก็กินเอาหาอาหารมันก็ขี่ขี่ลงมาเขาก็เอาถาดไปห้องกันมาล่ะเสร็จแล้วไอ้หัวอาหารที่มันกินมันกินแบบลูกลาซ่า
ครับ ครับ
ทั้งกินทั้งเคลียร์ทั้งทิ้ง
ครับ
เสียดายแต่ใกล้บ้านเฮาล่ะมันบ่ได้อยู่แถวนั้น
โอ้ อาจารย์ผสมอย่างนี้เลยเหรอ
วันนี้ อันนี้ยังไม่ผสมครับยังไม่ผสมอ่าเป็นเป็นอินทรีย์วัตถุที่ตั้งเอามาตั้งกองไว้เพื่อเคลือบน้ำตาลให้หน่อยเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันกินน้ำตาลเป็นหลักอยู่แล้ว
ยังไม่ผสมเหรอ ครับ
เออเราก็เอาน้ำตาลเอาน้ำตาลกากหม้อน้ำตาลมามาเพื่อก็มาผสมไว้เพื่อไม่ให้มันมีกลิ่น
ครับ
มีกลิ่นไหมตอนอยู่นี้
ไม่มีครับอาจารย์
เออนั่นแหละมาเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นพอมันไม่มีกลิ่นปุ๊บเราก็ไปผสมอยู่นู่น ไอ้ที่ตั้งกองนั้นคือผสมพร้อมใช้งานละ
โอ้นู่นนะนะ โอ้ แต่ละกองที่พร้อมใช้งานเนี่ยอายุที่เขาเราหมักไว้เนี่ยกี่ปีนะอาจารย์
ก็ อ่ะ เอาไม่ต้องไปถามมันหรอกว่ากี่ปีบางทีก็ลืมแล้วแหละ <laughs>
ครับผม
บอกว่าถือว่าแต่ละกองมันจักปีจักปีแล้วมันบ่แม่นมีแต่อยู่นี่
ครับผม
เออแต่อันที่พร้อมใช้งานก็คือว่าเราทยอยอ่ะ first in first out อ่ะ
ครับ
อันไหนทำก่อนเอามาใช้ก่อนอันไหนทำหลังเอามาใช้หลังอ่ะนะมันก็เวียนกันไปมันไม่ได้ทำครั้งเดียวแต่ปีนี่ก็เฮ็ดปีหน้าก็เฮ็ดเอาตัวเก่าออกไปขายเอาตัวใหม่เขามาเฮ็ดเอาตัวเก่าออกไปขายเอาตัวใหม่มาเฮ็ดนะ
อ๋อ ครับผม
มันก็สิไล่รอบของมันไปไล่รอบของมันไปประมาณนี้
ครับ
เออก็คือจังน้ำมักอยู่ในป่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อย่าเพิ่งไปถึงน้ำหมัก
เออ
พี่น้องครับเดี๋ยววันนี้บ่าวยุทธจะจะพาชมนะว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่พี่น้องเห็นอีกที่เป็นกองกองนี่ก็คือวัตถุดิบ
อืม อ่า ครับ วัตถุดิบ
วัตถุดิบนะครับในการทำสารปรับปรุงดินของอาจารย์
เอาเอา เออเอาเอาอินทรีย์วัตถุตัวแรกก่อนเนาะ
ครับ
ก็คือมูลไก่ไข่
ครับ
อาจารย์ก็จะใส่ซิลิกาซิลิกามันฮ้อนแดดไหมบ่กล้าจะเอายางออกไปยันดำ
ครับอาจารย์แต่แต่ไม่เป็นไรผมมีภาพมุมสูงให้กับพี่น้องดูอาจารย์
เอออันนั้นแหละ
ครับ
มันจะมีซิลิกาซิลิกาก็จะมีพวกเอาง่ายๆกันว่าตามภาษาชาวบ้านก็คือพวกถ่านพวกคาร์บอนอ่ะพวกนี้เวลาเขาทำปุ๋ยก็จะมี
ครับ ครับ ครับ
C ทับ N C ก็คือคาร์บอน N ก็คือไนโตรเจน
ครับผม
พอกันบ่มีคาร์บอนปุ๊บมันสิสั่งไนโตรเจนยาก
ครับ
อ่าลักษณะนี้เสร็จแล้วก็จะมีซิลิกาซิลิกาส่วนหนึ่งก็เป็นซิลิกาที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าซิลิกาจากอ่าตัวนั้นมันเป็นส่วนแรกเอามันจะไม่พูดถึง แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนโพแทสเซียม
ครับ ครับ
โพแทสเซียมเฮาเฮ็ดหยังที่โพแทสเซียมดีที่สุดก็คือพวกมันสำปะหลังนั่นก็เป็นโพแทสเซียม
ครับ
เฮาก็ไปหาพวกเศษมันสำปะหลังก็คือเปลือกมันแล้วก็หากมันที่ว่าเขาร่อนทิ้งไว้จะให้งัว
อ๋อ
เฮาก็ไปหาตัวนั้นมาเฮาก็มาเข้ากระบวนการเห็นบ่
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มีส่วนหนึ่งก็คือส่วนของอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีกตัวไหนมันอยู่กองฝั่งนู้นเนาะก็คือ
สีไอสีขาวๆได้ไหมอาจารย์
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนอินทรีย์วัตถุก็คือพวกหม้อกรองหม้อหม้อกรองที่เวลาเขาเขาทำน้ำตาล
หม้อกรอง ครับ
มันจะมีน้ำน้ำน้ำยังมีความหวานอยู่ ตอนนี้เวลาเราเอามาปุ๊บเราจะเวลาเราจะเทลงเนี่ยเราจะเอาไตรโคโดมา
อืม ครับ
ไตรโคโดมาผมจะอยู่ถังนู่น
ครับ
ตอนที่เขาจะดำลงเนี่ยผมจะเอาไตรโคโดมาใส่ถังใส่น้ำแล้วก็ฉีด เพื่อให้ไตรโคโดมาไปกินน้ำตาล
ครับ
คือถ้าเราทำแบบกรมพัฒนาที่ดินเนาะ
ครับ
ผมผมก็จะเคยพูดว่าพอดอของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละเอาง่ายๆ
ครับ
กรมพัฒนาที่ดินเขาเสียหายเขาไปหุงข้าวดิบข้าวสุกกันนะ
ครับผม
อ่าเป็นล่าเขียวแต่อาจารย์เป็นคนขี้ข้าน
ครับ ครับ
ขี้ข้านจังได ตั้งแต่เขาสิกินแต่ละมือกับบ่มี <laughs> มันบ่มีหม่องสิกินอาจารย์ก็เอาเฮ็ดแบบลูกทุ่ง
ครับ แบบลูกทุ่ง
เออ
อืม
มึงมามึงกินน้ำตาลเป็นมันว่าเออมึงเป็นไตโคโดมามึงกินน้ำตาลเป็นอาหารมันว่า
ครับ ครับ
อ่าน้ำตาลกำลังหวานหวานออกจากหม้อกรองว่าฉี่ใส่หม่องหันแม่มรด
ครับ
เอออย่าเฮ็ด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 ขยันหลายเฮ็ดแม่งขี้ข้านขี้ข้านนี่ละเออมันก็ไปนอนกินน้ำตาลอยู่หัน
อ๋อ ครับผม
บ่าวหยุดยางมากเหมือนเสายาบุญไปขี่ออกมาเป็นสีขาวเป็นแพ สีเขียวเป็นแพเห็นว่าไตไตโคโดมามันคุ้มพื้นที่หมดแล้ว
แมนครับแมนครับ อ๋อ
เออซุมกลุ่มนั่นผมก็เอามาเป็นอินทรีย์วัตถุ
ครับผม
ได้ครบแล้วเนาะบัดนี้สามสี่ห้าส่วนแล้วบัดนี้อาจจะมีขี้งัวแน่เป็นบางส่วน
ครับ ครับผม
ขันมันได้ฟรี
ครับ
เอออาจจะมีไอ้ยังก็ไอ้ผงขุยบักพร้าวแน่
ครับ
ขันมันได้ฟรีเออก็ว่ากันไปนะนะคืออาจารย์พยายามเฮ็ดต้นทุนที่ว่าต้นทุนพยายามต่ำๆถึกๆอันใดที่มันมีเขาให้ฟรีก็ไปเอาอันใดเขาซื้อแพงหลายก็พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าเดี๋ยวเกษตรกรจะจับต้องยากอ่ะนะเสร็จแล้วเราก็มีส่วนหนึ่งคืออินทรีย์วัตถุส่วนที่สองก็คือแร่
อืม ครับผม ครับผม แร่ ครับผม
แร่ที่ที่ก็คือหินนั่นแหละแต่ว่าหินมันอยู่คนละสถานะ
หิน ครับผม
เออถ้าหินมันไปถือความเผาร้อนประมาณ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน องศา
ครับ
อ่าอย่างที่อาจารย์ไปเอาเนี่ยก็คือแร่ยิปซัม
ครับผม
อ่าส่วนที่สองก็คืออ่าแร่ฮิวมัส
ครับ
อ่าแร่ฮิวมัสก็คือเวลาภูเขาไฟระเบิดเนาะมันจะเป็นต้นไม้ต้นหยังมันจะถือไฟไหม้เนี่ยก็ภูเขาไฟระเบิดมันกี่องศาล่ะ
อ๋อ
ไฟคักๆเนาะมันก็ไหม้ทุกอย่าง
อืมโอ้ ครับเป็นพันองศาแล้วอาจารย์
มันบ่แม่นพันองศามันเป็นล้านๆองศาพุ่น
มันเป็นล้านล้านองศาอ๋อ
เออ ต้นไม้ก็กลายเป็นถ่านเต่าก็กลายเป็นถ่านไดโนเสาร์ก็กลายเป็นถ่านเนี่ยว่าแกเป็นถ่านเป็นอย่างนี้พวกนี้มันทับถมมาตั้งเป็นพันสี่ร้อยล้านปี
ครับผม ครับ
มันกับตัวนี้มันจะเป็น C C ทับ N ก็คือคาร์บอนต่อไนโตรเจน
ครับ
มันจะมีประโยชน์คือธาตุอาหารที่อยู่ในนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นธาตุอาหารแขวนลอยซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ได้เลย
ขยายความนิดนึงครับอาจารย์เพิ่ง
ธาตุอาหารแข็งแล้วก็หมายว่าถ้ามันมีการบดละเอียดหรือว่ามันเป็นผงละเอียดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันสิเกิดธาตุอาหาร
ครับ
ถ้าผมบอกว่ายิบซ้ำมันบดละเอียดเรียบร้อยเมื่อใดว่ามันถึงเผาบดละเอียดปุ๊บมันจะเป็นผง
ครับ ครับ
ธาตุที่มันแขวนมาตรงนั้นก็คือหนึ่งฟอสฟอรัส
ครับ
สองแคลเซียมแมกนีเซียม
ครับ
สามกำมะไอ้สี่กำมะถัน
ครับผม
ตัวเฉพาะกำมะถันเนี่ยขันมีความร้อนมันสิแตกตัวมโหฬาร
ครับอาจารย์
และที่มันแตกตัวจนจนมีงานวิจัยหลายสถาบันนี่วิจัยออกมาแล้วว่ายิปซัมธรรมชาติกับยิปซัมสังเคราะห์เนี่ยยิปซัมสังเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อพืชมากที่สุด
ยิปซัมสังเคราะห์กับยิปซัมธรรมชาติ
เพราะ ธรรมธรรมชาติเนี่ยเขายังบ่ทันรับรองปานใด
ครับผม
เออแต่ว่าของผมเนี่ยผมใช้ยิปซัมสังเคราะห์
ครับ
เพราะว่าอย่างมันมันมีคำรับรองต่างๆเพราะว่าในพืชทุกชนิดนี่ถ้ามีกำมะถันไปอยู่ในพืชในสัตว์ในสิ่งมีชีวิต
ครับอาจารย์
มันจะทำให้เลือดเนี่ยมันวิ่งสะดวกขันเป็นพืชกับน้ำเลี้ยงมันสิแล่นสะดวกมัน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 เป็นตัวพาพาพวกธาตุอาหารวิ่งขึ้นไปสังเคราะห์ที่ใบแล้วก็กลับลงมาที่หัวที่ต้นที่หยังต่างๆได้ดี
ครับผม
ขันคนบ่มีปุ๊บขี้กาขี้เกลื่อนมันก็ขึ้น
อ๋อ แบบนี้นี่เองครับ
เออ เออกันหมาบ่มีขี้เหือนมันก็ขึ้น
ครับ
กันงัวควายบ่มีมันก็เป็นขี้ทูดที่ยังไงเห็นบ่มันจะเป็นสไตล์นั่นครับมีทุกอย่างต้องมีตัวนี้
ครับผม ครับ
แต่ว่าเฮากับไปเอาตัวที่เขาทำการวิเคราะห์วิจัยมาแล้วมาทำ
ครับ
อย่างฮิวมัสก็เหมือนกันฮิวมัสเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรด
ครับอาจารย์
แต่การมันเป็นฮิวมิกมันกลายเป็นน้ำเฮาไปหมักเป็นน้ำนะ
ครับ
มันมีฤทธิ์เป็นด่าง
ครับ
มันเป็นกรดมันกรดอยู่ที่สอง
ครับ
มันเป็นด่างมันด่างอยู่ที่สิบสาม
ครับ
มันคนละโยชน์เลยได้สองฝั่งนี่เปลี่ยนสถานะปุ๊บมันเปลี่ยนเลย
ครับ ครับผม
อ่าแต่ว่าเฮามาเป็นอย่างเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าฮิวมิกกับฮิวมัสเนี่ยมันตัวเดียวกันคือตัวตั้งต้นมันคือตัวเดียวกันแต่มันเปลี่ยนสถานะมันคนละซื่อ
ครับผม ครับ
พอมันคนละซื่อปุ๊บเนี่ยเวลาเฮามาเฮาเอามาเป็นตัวนำพา
ครับผม
เพราะว่าฮิวมิกกับฮิวมัสเนี่ยมันไม่ค่อยมีธาตุอาหาร
ครับ
แต่มันมีแต่เพราะพวกแขวนลอยไว้นะ
อื
เพราะว่าเหล็กสังกะสีทองแดงอย่างพวกนั้นมันแขวนไว้
ม
แต่มันมันมันพืชมันไม่ได้ใส่หลาย
อ๋อ ครับผม
มันใส่แค่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ อย่างประมาณนี้นะแต่มันบ่มีกับบ่ได้ไง
ครับ อ๋อ
เออตอนนี้อาจารย์ก็นำมาทั้งสองส่วนเสร็จแล้วก็อาจารย์ก็มีส่วนอื่นก็ไม่ว่าจะเป็นซิลิก้าไม่ว่าจะเป็นซิลิคอน
ครับ ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นแคลไซต์ไม่ว่าจะเป็นฟอสเฟตในบางพื้นที่เราต้องมีฟอสเฟตเพิ่มเติม
ครับผม
อ่าอาจารย์จะใช้แร่กลุ่มนี้อยู่ประมาณ ห้าหก ชนิด
ครับ
แต่หลักๆอาจารย์ใช้สองชนิดพอ
หลักๆสองชนิดพอ
อ่าแต่อีกที่พูดมาเมื่อกี้นี่สาม สี่ ห้าตัวนี่เอามา
มีไหมอาจารย์
อะไรนะ
มีไหมสามสี่ห้าตัวที่พูดมา
มีก็มีแต่ว่าต้องเอาดินมาให้อาจารย์ตรวจ
อ๋อ
ถ้ายังไม่ตรวจเราเราใส่ให้แค่สองตัว
โอเคครับ
บ่าวยุทธบอกว่าโอ้ยอาจารย์เอาดินไปให้อาจารย์ตรวจก่อนนะพอตรวจปุ๊บดินของบ่าวยุทธเป็นกรดสูง
อืม ครับ ครับ
สีมาใส่สองตัวเดี๋ยวมันเอาบ่อยู่
ครับผม
ผมต้องเอาโดโลไมต์ใส่เข้าไปน้ำอีก
ครับ
เออบางทีอาจจะเอาปูนม่านเสริมจักนิดเอาแคลไซต์ตบอีกหนา
ครับ อื
เออมันจังสิไปปรับดินกรดประมาณจักสี่กว่าๆขึ้นมาได้ประมาณห้าถึงหกได้
ม ครับผม
เออเห็นบ่แต่มันสิขึ้นมาปีแรกเลยบ่ได้มันสิค่อยๆขยับ
ครับ
อ่าพอได้พอ พี เอช ของบ่าวยุทธขึ้นมาจาก หกจุดห้า หกจุดเจ็ด หกจุดแปดปุ๊บเรทนี่ปุ๊บผมก็ตัด สาม สี่ ตัวที่ผมว่าทั้งหลังนี่เพราะว่าจะเป็นโดโลไมต์แคลไซต์แล้วก็ปูนม่านพวกนี้ผมจะตัดออกก็สิเหลือสองตัวคือเก่า
ครับผม อ๋อครับผม
เห็นไหมเพราะว่านี่คือการอย่างที่เคยบอกว่าพระแม่ธรณีก็คือเฮา
ครับผม
ถ้าเราเป็นโรคเบาหวานแค่โรคเดียว
เป็นโรคเดียว
เออ
มันก็จะชวนพรรคพวกมาด้วยมาหมดเลย
ความดัน
ความความดันมาไตหัวใจ
ไต หัวใจ ปอดตับมาเมด
มาหมดเลย
เออรวมกระทั่งลูกกระตาเฮาพร้อม
ถ้ามันรวนตัวเดียวเนี่ยมันมาหมดเลยอาจารย์
มาล้นดินก็คือกัน
อ๋อ
พี่เฮ็ดล้วนตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวมันสิมาเองดอก เพราะที่มันล้วนปุ๊บธาตุแต่ละตัวมันทำงานไม่ได้บ่แม่นมันบ่มีเด้
ครับ มันมีแต่มันทำงานไม่ได้
แต่มันแต่ว่า แต่มันทำงานบ่ได้พืชบ่สามารถนำไปใส่ได้
อ๋อ ครับผม
เออเห็นบ่แต่ผมอาจารย์อาจารย์เคยบอกเสมอว่าเวลาเจ้าเห็นลาบงัวซอยจิซอยจุ่มเต็มโต๊ะนี่
อยากกินอาจารย์
เออแต่ว่ากดขึ้นก็เพราะ
มันกินไม่ได้
เจ้าพ่อสิหายใจมันก็แสบคอสิตายแล้ว
นี่พี่น้อง
เออ
ครับผม
นั่งเบิ่งอยู่สินะ
นั่งดูอย่างเดียว
เออนั่งเบิ่งนั่งกลืนน้ำลายตามไปมันบ่แตกต่างกันหรอกครับ
คือน้ำลาย ครับอาจารย์
ผมถึงหาพวกนี้มาเพื่อไปปรับสภาพดินผมถึงบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยทางการเกษตรว่าตะกอนบ่พากันเข้าใจเรื่องดิน
อ๋อ
เอาง่ายๆผมเคยย้ำเสมอเนี่ย
ครับอาจารย์
ไปหาหน่วยงานข้าราชการให้ให้แน่ อย่าพากันตัดสินใจหลายเอาไปเอาความรู้กับเพิ่นแน่กรมพัฒนาที่ดินน่ะนะ
เขาว่าไงอาจารย์
เออ เอาแต่เขาว่าไปหาเพิ่นแน่เออไปอยู่จังหวัดใดก็ไปหาจังหวัดนั่นแหละครับไปปุ๊บเพิ่นบ่กล้าไล่ตีไล่ขาไล่แข้งก็นะ
<laughs> เอา ครับผม ครับอาจารย์
โอ้ยดินผมเป็นจังซี่ครับหัวหน้าซอยแน่เนี่ยนะผมสิปลูกพืชจังไดได้มันไร่ละแปด
ครับ
เก้าตันสิบกันเบิ่งให้แน่เพิ่นก็
ครับอาจารย์
เพิ่นก็มีเมตตาคือกันนั่นล่ะเออ
ครับอาจารย์พี่น้องบอกว่าให้อาจารย์พูดไอ้ ทางกลางๆหน่อยครับอาจารย์
บางเทื่อมันหลง
<laughs> มันหลงเนาะ มันมันเลื่อนก็คือ
มัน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 
อยากให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับอาจารย์
ครับเข้าใจครับเข้าใจแต่คือในกรมพัฒนาที่ดินของเราเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เขาเรียกว่าสรรหาแนวแนวทางปฏิบัติแต่ละตัวคือคือคือจุลินทรีย์แต่ละตัวนะ
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
ตั้งแต่พอดหนึ่งพอดสองพอดสามจนถึงพอดสิบห้าแล้วมั้งทุกวันนี้
ครับผม
นี่เป็นสิ่งที่ดีหมดนะแต่ว่าผมบอกว่าเรื่องบางเรื่องคือในหน่วยงานราชการต้องเข้าใจนะว่าอ่ามันเป็นหลักวิชาการ
ครับ ครับผม
กระจังผมถามนี่แหละ ผมถามว่าขันหลักวิชาการ มีคนคนหนึ่งนี่เรียนจบสูงสุดแหละเอาผมให้เป็นระดับอ่าพุ่นละระดับ ไอ้ไอ้ยังก็ไอ้ระดับโลกนะเอาง่ายๆเป็นศาสตราจารย์ยังก็แล้วแต่อันนี้บ่ได้ไปอันนี้เนาะ
ครับผม ครับ
ให้นับเลขบวกเลขให้หา square root นี่แค่เขาแนมตาเดียวนี่เห็นภาพเลย
รู้เลย
เออสมมติว่าสองบวกสองเป็นสี่สกุส
อ๋อ
square root สี่เท่ากับนั่นเอาบวกกันไปทั่วนะล็อกการิทึมเนี่ยยังก็ว่าวไปปุ๊บว่าวเป็นหางวาวคำตอบเท่ากับสิบหก
ครับอาจารย์
เขาบ่ท่านได้คิดยังเลย
เขารู้แล้ว
เขารู้แล้วรถไฟแล่นจากนี้หรือเครื่องบินบินจากนี้เสาไฟฟ้าอยู่นี่เนี่ยมันบินมาประมาณพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแล้วมันจะใส่เวลาจากนาทีตัวนี้เขาเบิ่งไปเดียวเขาหูเปิบ
เขารู้แล้วอ๋อ
เออ แต่เวลา เขาสิขอหวยเขาคือก็บ่ไปขอกระเถาอันนี้
เออเนาะ
คือไปหาขอกระพุ่น ไอไอเสาหลักจวนไอเสาหลักไอกิโล
ไอ้จอมปลวก
จอมปลวก
ต้นไม้ใหญ่
ไอต้นต้นแม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนอ๋อ
เอา ลองเปรียบเทียบว่าขนาดคำนวณเก่งๆก็คือพอคำนวณเลขสามตัวให้กับเขาแน่เนี่ย
เออ ครับ
เพชรเป็นในทุกอย่างนี่
ครับ
เออเป็นยังเขาคือไปหาขอกับท่อนแม่ตะเคียนรูปไปรูปมาได้สามตัวซ้ำเอาก็ผมบอกว่าบางครั้งนี่อย่าเอาตรงกันหลาย
เกิดความเชื่อไงอาจารย์
ให้มันแตกแตงกันแน่
อย่าตรงมากไปแขนงออกบ้าง
เออ มันแขนงออกมาเออบางเทื่อตรงเกินไปมันกะมันกะเป็นเป็นอีกแบบนึงเอากันยังว่าเก่งขนาดไหนเขาก็บอกไปขวาขอหวยเจ้าดอก
อ๋อ เออ
เออ
อ๋อใช่ใช่
ผมก็บอกว่ากรมพัฒนาที่ดินนี่ให้ให้ทุกอย่างกับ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 พี่น้องเกษตรกรผมบอกคำว่าดีเลิศทุกอย่างไม่มีเกินนะ
ครับอาจารย์ ครับผม
สิ่งที่อาจารย์ทำอยู่นี่ก็คือพอดอทั้งนั้นแหละ
ครับ
ตั้งแต่พอดอหนึ่งจนถึงพอดอสิบห้านั่นแหละก็ไม่ได้เกินกรมพัฒนาที่ดินไม่ได้เกินอะไรกันก็คือทำงานประยุกต์ร่วมกันผมก็เป็นหมอดิน
ครับผม ครับ
ครับได้เป็นหมอดินที่การแต่งตั้งโดยตรงจากกรมพัฒนาที่ดินอยู่แล้ว
ครับ
อ่าอันนี้ก็วันนี้ก็หัวหน้าทางของจังหวัดลพบุรีเนาะท่านมหินทร์ท่านก็มาเยี่ยม
ครับ
อ่าก็ได้มานั่งเจรจาและมานั่งคุยกับเกษตรกรด้วยอย่างนี้
ครับ
ผมก็พยายามให้ความรู้อันไหนที่ผมมีมากกว่าผมก็เติมอันไหนผมที่มีน้อยกว่าผมก็ขอ
ครับ อ๋อ
เออ ขอมาทำอะไรขอมาให้พี่น้องเฮานี่ล่ะ
ครับ
เออก็อย่างที่ผมบอกว่าบางเทื่อเพิ่นเก่งกับไปขอหวยกับเพิ่นบ่ได้ตัวเลขอะนะ
อืม ครับ
ต้องไปขอกับผู้บ่ฮู้ก็มีท่อนไม้ว่างซื่อๆนี่
ใช่ครับ ครับอาจารย์
เห็นบ่เอาแป้งไปลูบๆเห็นสามตัวถือซ้ำ
อืม <laughs> เออแม่
เออนี่ล่ะผมก็ว่าเฮ็ดแหวกแนวเนี่ย
อ๋อ
กรมพัฒนาดีให้ของดินมาเขาบอกว่าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็บ่เฮ็ดกระเทือบตามเพิ่นก็ได้ดอก
ครับ
เอาไปโยนใส่ถังถังเดียวสิบหกถังนั่นไอ้สิบไอ้ไอ้สิบหกอย่างไอ้สิบห้าอย่างนั่น
ครับ
โยนโยนแล้วโยนใส่กองปุ๋ยไปไปไปอยู่หน้าหันล่ะมันก็ไข่กวนเนี้ยไปข้างฝาบ้าน
ครับ อื มใช่อาจารย์
เออครับคือเอามาใช้ประโยชน์เกิดเจ้าเอาไปใส่นั่นเกิดไปใส่ปล่อยใส่มันปุ๊บมันงามขึ้นมาเฮ็ดจังไดล่ะ
อืม ครับ ครับ
เออของเพิ่นดีคักมันนี่
อ๋อ
กูเอาไว้ข้างสาเว้าเป็นสิบปีพุ่นว่ะ
แม่นครับอาจารย์
เห็นบ่นี่คือหลักการตอนนี้เราก็มาผสมกับแร่แต่นี้อาจารย์นี่เป็นคนที่ก็ยังบอกว่าบางทีขอหวยกับบ่ได้ไปขอกับคนนั้นไปขอกับต้นหมอกต้นไม้เสาจวนกับมีเสากิโลกับมี
อ๋อ ครับผม ครับ
อาจารย์เอาแร่ทุกตัวมานี่อาจารย์ปกติเขาจะให้นำแร่ไปโรยตามพื้นไร่พื้นนาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นยิปซัมไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์อะไรก็ตาม
ครับผม ใช่ใช่ครับอาจารย์
อาจารย์บ่มัก
ถ้าไปเพียวๆเขาก็อยู่แค่เพียว
มัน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 ก็ดี
ๆดีอ๋อ
แต่ว่าอาจารย์บ่มักมันเฮ็ดงานหลายขั้นตอน
อ๋อ
ยัดแมงไว้ในกองน้ำกันนั่นแหละ
ผสมกันเลย
เออผมผมไปชอบผมชอบไปป่าเมื่อก่อนผมผมชอบออกป่าแล้วผมชอบไปเห็นถ้ำมันจะมีค้างคาวบินเข้าบินออก
ครับ
ก็ไปขูดเอาขี้ค้างคาวแต่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกได้ประมาณสักกระแป๋งนึงนี่แหละเออ
ที่อยู่ในไอ้ที่ในถ้ำที่อยู่ลงพื้นนะอาจารย์
ในถ้ำ เออ สาเหตุเพราะว่ามันบ่มีเพราะว่าต่างคนต่างไปหยาดกัน
ครับผม
เออไอ้ไอ้กระแป๋งนึงเนี่ยบ่แม่นว่าไปขูดเองสำเร็จขอเขาซ้ำขอซื้อเขาเออเจ้าของสิได้ประมาณจะกรอบมือนึงนี่แหละ
ครับ ครับ ครับอ๋อ
<laughs> ไปขูดไปขูดมาเสร็จแล้วเอาไปตรวจเช็คเขาก็มีตรวจเช็คไปแล้วแหละผมอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาตรวจเช็คมามันตรงกันไหมมันก็ตรงกันก็คือไนโตรเจนก็มีประมาณสักสองฟอสฟอรัสก็มีประมาณสิบสองถึงสิบสี่
อืม
สิบหกแล้วแต่ถ้ำ
ครับ
อยู่ที่ว่าขี้น่ะมันกองไว้โดนขึ้นไปหน่อย
ครับ
ถ้ามันกองไว้โดนแล้วเป็นสิบสิบปีเป็นเป็นร้อยๆปีที่บ่มีคนไปหูจักอ่ะ
ครับ
ไอ้พวกนั้นฟอสฟอรัสมันจะสูง
อ๋อ
เออแต่ถ้ามันมันมันขี่เร็วๆพากันไปขูดมาเร็วๆเนี่ยมันฟอสฟอรัสมันก็ต่ำเพราะมันบ่ทันได้ถึงย่อย
ครับ
เห็นไหมมันก็จะได้ขูดผิวหนามาแน่นบ่ล่ะเออแต่ถ้าว่าเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีแล้วบ่เคยมีผู้ใดไปยุ่งมันเนี่ยฟอสฟอรัสมันสูง
ครับอาจารย์ ครับ
อ่าแล้วก็ตัวตัวตัวเคมันก็บ่หลาย
ครับ
เออพอมันบ่หลายปุ๊บตัวนี้เฮาก็มานึกถึงภาพเนาะเวลามันไปใส่ผักใส่หยามคืองามตายมันแท้
อืม
ผมก็มานั่งศึกษารายละเอียดต่างๆย้อนหลังเบิ่งว่ามันงามเพราะอีหยังมันงามเพราะว่าตัวกลาง
งามเพราะอะไรอ๋อ
ตัวกลางฟอสฟอรัสมันช่วยเรื่องพวกนี้ช่วยเรื่องรากช่วยเรื่องหาอยู่หากิน
ครับ
พอฟอสฟอรัสมันสูงแล้วมันเป็นฟอสฟอรัสที่มีการเขาเรียกว่าแตกตัวแล้วไงพร้อมแลกประจุแล้วนะพร้อมพร้อมคำพูดว่าได้ไก่มาเนี่ยไก่มันกินมาท่านได้
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
เขาต้องไปขาขาถอนขนร่นไฟซับซับซับมันก็ยังกินมาท่านได้มันสิกินได้กรณีต้มไก่ใส่ถ้วย
ครับ อืม ครับ
ให้มันสุกแล้วได้สดน้ำสดตอน
ครับ
ฟอสฟอรัสที่มันอยู่ในถ้ำน่ะ
ครับ
ขี้ทุกอย่างมันลงมันลงมันย่อยสลายมันเป็นตอนไก่ที่อยู่ในถ้วยพร้อมสด
ครับผม
มันบ่แม่นโตไก่
อื
เออบ่คือฟอสฟอรัสที่เขาไปซื้อเป็นผงเป็นผงกระบดมาเนี่ยมันเป็นโตไก่อยู่
ม ครับ
เห็นบ่อันนี้
ครับ
ยิบซ้ำหิ้วมาที่มันบดละเอียดมานี่มันก็บ่ทันพร้อมกิน
อ๋อ
เห็นบ่มันก็ยังเป็นโตไก่กับไก่ถอนขนแค่นั้น
ครับอาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นภาพอืม
เออบัดนี้ผมก็ไปยัดไว้ในหันละจักห้าปีสิบปีเท่าใดก็สั่งให้แม่มันล่ะเฮ็ดไป
แล้วแต่
เอออันใดเฮ็ดก่อนก็ได้ใส่ก่อนเอออยากเฮ็ดปุ๋ยมาจักปีละบัดนี้ตอนนี้ก็ยี่สิบหกปีแล้ว
อ๋อ
<laughs>
อ๋อเนี่ยครับ
ผมกัดปะนี่ผมถามว่ามันอยู่ในถ้ำนี่แค่มันหมักแค่ปีอยู่ไอ้ขี่ข้างข้าวมันหมักหมักอยู่ปีสองปีเนี่ยมันก็ย่อยสลายปูนเท่านี่มุนมุนไอเล่แหละ
ครับ
เออมันก็กลายเป็นยุ่ยออกไปยุ่ยออกไปจุลินทรีย์มันกัดเนาะ
ครับ
เอออันนี้เขาก็ปล่อยให้จุลินทรีย์ที่เขาใส่ต่างๆมันไปกัดไปเป็นยองกันอยู่หั่นล่ะเออื
อ ม
นั่นแหละเขากับมักกันแล้วแล้วตอนเขาสิมักนี่เขาก็เอาน้ำมักเข้าบัดนี้เขาก็กลับมาที่น้ำมัก
ครับ
เขาก็เอาน้ำมักจากเอียงเนี่ยเราหุ่นตั้งแต่เลยต้นแดงมาเนี่ยมีแต่ถังพันลิตรถึงบ่นี่เลี้ยงเสลายจากถังสองร้อยลิตร
ไอ้ที่เห็นอยู่นี่นะอาจารย์
เออไอไอไอมุดไว้ในป่านี่แหละ
อาจารย์ไปดูหน่อยปะ
เออเอามา
อันนี้คือน้ำหมักใช่ไหมอาจารย์
น้ำหมัก
โอ้โห พี่น้อง
เอาเสียงบ่ได้เอาเสียงนี่นี่
อาจารย์ทำไมไว้ในป่าอย่างเงี้ย
มันบ่ได้ไปในป่าหญ้ามันขึ้นทับ
อ๋อ อ๋อนี่คือน้ำหมัก
<laughs> มันมันก็ไล่ใส่ไปเรื่อยๆนะใส่ทั้งนั้นทั้งนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะค้นให้เบิ่งอืม
ครับ ครับ นี่คือน้ำหมักเด้อพี่น้องเด้อ
ครับน้ำหมักเนี่ยมันกำลังย่อยสลายจนกลายเป็น
อ๋อ
มันมันสิเดี๋ยวหาหาใหม่ดีๆก่อน
นี่ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยถังน้ำหมัก ไม่ใช่สี่สิบห้าสิบถังเลยอาจารย์
เอาเบิ่งดูเด้อ
อ๋อ
มันกลายเป็นยุ่ยมันแล้วธาตุอาหารมันกลายเป็นครบทุกตัวแล้วนี่
ครับผม
เนี่ย เฮาก็มากรองเอาน้ำพอกรองเอาน้ำได้แล้วปุ๊บเฮาก็ไปใส่ถังอ่าตัวนั้นมันเป็นถัง สี่พัน ลิตรเนาะ
ครับ อาจารย์นี่คือ
อ่า
อันนี้คือวัตถุดิบใช่ไหม
วัตถุดิบที่เป็นน้ำหมัก
ที่เป็นน้ำหมัก
น้ำหมักก็จะมีน้ำหมักปลา
ครับ
น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยปีกล้วยแกนกล้วยน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกและสังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักอ่านมฮอร์โมนไข่เสร็จแล้วก็ครบยัง
ครับ ครับ ครับ
อ่าจุลินทรีย์น้ำหมักหน่อกล้วยน้ำหมักปลาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและจาวปลวก
ครับ ครับ
นมไข่แล้วก็
ครับ
ยอดผักและผลไม้
ครับ
มันจะมีห้าส่วนแล้วเราก็จะมีฮิวมิกที่อาจารย์การตอนแรกน่ะ
ครับ
ฮิวมิกมันจะอยู่ตรงนู้นเราก็มาใส่ถัง สี่พัน ลิตรเห็นไหม
อ๋อถังที่เห็นสีไอ้
อ่าใหญ่ๆเนี่ย
สีใหญ่สีน้ำเงินนะอาจารย์
เราก็เอาน้ำหมักเติมเข้าไปประมาณร้อยลิตร
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
ฮิวมิกเติมเข้าไปร้อยลิตร เออหลังจากนั้นเขาก็เอาบิวเวอเรียเมทาไลเซียมและบีที
ครับ
เติมเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็เอาไตโคโดมาเติมเข้าไป
เติมในถังนี้
เติมในถังนี่เพื่อจะฉีดไปในกองปุ๋ยนี่แหละอ่าเสร็จแล้วก็เอาบาซิลัสสามตัวบาซิลัสซีเรียสบาซิลัสทับซิลิสและบาซิลัสโอโลพัสเติมเข้าไป
หลังจากที่เอาวัตถุดิบทั้งหมดที่อาจารย์พูดมามากองไว้
เออ เออ มามาตั้งมาตั้งมาตั้งกองเออตั้งไว้แล้วปุ๊บตอนนี้เขาก็ซอยมาเทื่อละกระบะ
ตั้งไว้เลย อ๋อ ครับ
มาโยนลงเทื่อกระบะหนึ่งปุ๊บเขาก็น้ำฉีดอันนี้ก็ตักมากระบะหนึ่งก็น้ำฉีดฉีดจนมันกำบ่แตก
โอ
กำบ่แตกแล้วก็เอาไป้ตั้งกองไว้
ครับผม
แล้วแต่มึงสิกินแล้วแต่มึงสิย่อยสร้างหัวมึงกูเลื่อมมึงแล้วล่ะบัดนี้กูเฮ็ดมึงแล้ว
ครับผม
เออแล้วแต่มึงสิย่อยกันเองตอกมึงไปอยู่น้ำกันเบิดแล้วบัดนี้
อื
เออเห็นบ่
ม
อาจารย์ก็ใส่ให้หมดแล้วเด้อล่ะมันบ่มีหยังสิใส่แล้วล่ะในโลกนี่
ครับผม หมดแล้วอาจารย์หมดแล้ว
เออจักผู้ใดเขามีหยังล่ะเพราะเชื้อโรคในโลกเนี่ยมันมีแค่สามเชื้อ
สามเชื้ออย่างที่อาจารย์ย้ำเสมอ
เชื้อราเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
มันมีสี่เชื้อกี่อย่างเดียวก็บ่รู้อ่ะ
ครับ
เออเห็นบ่ตัวป้องกันโรคหลักๆก็คือตัวมันมีโรคสามโรคเนี่ย
สามโรคเอาย้ำอีกนิดนึงอาจารย์ย้ำ
สาม สามสามเชื้อก็คือแบคทีเรียสามตัวก็คืออ่าแบคทีเรียไอป้องกันเชื้อราป้องกันเชื้อไวรัสแล้วก็ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย
ย้ำ ครับ ครับ
ก็คือไอแบคทีเรียซีเรียสแบคทีเรียอะโพลพัสและก็แบคทีเรียไอไอทับซีเรียสเนี่ยสามตัวนี่
ครับ ครับ
มันก็เป็นเชื้อป้องกันโรค